ปอบผิดเดือน ตั้งแต่โบราณ หญิงคนใดเมื่อคลอดบุตรแล้วจำเป็นต้องอยู่ไฟ นั่นเพื่อให้สุขภาพของเจ้าตัวแข็งแรง ให้มดลูกกลับเข้าอู่ไม่เกิดอาการหนาวสะท้านเมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองเมื่อยามอายุมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่คนเฒ่าคนแก่บอกต่อๆกันมาส่งทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งไอการอยู่ไฟที่ว่าหากมีการผิดพลาด หญิงผู้นั้นอาจจะมีอาการหนาวสั่นสะท้านเมื่อยามได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าคาง ประมาณว่า ถึงฝนจะตกห่างจากจุดที่เธออยู่เป็นสิบกิโล แต่เจ้าตัวจะมีอาการจับไข้ขึ้นมาโดยทันที และอาการที่ว่านี้ จะติดตัวไปจนกระทั่งวันตายแก้ไม่หาย นอกนั้น ก็จะมีอาการป่วยแทรกซ้อนเล็กๆน้อยๆเช่นป่วยตามไขข้อบ้าง แต่ถึงจะบอกว่าเล็กน้อยก็ตาม ยามเมื่ออาการกำเริบก็เจ็บป่วยเจียนตายทรมานจนต้องนอนร้องไห้ก็ไม่ใช่น้อยๆหรือรายที่หนักหน่อยถึงกับถูกควันไฟไม่ได้เลยก็มี เป็นต้องป่วยเสี้ยนเวียนเกล้าวุ่นวายคนใกล้ชิดต้องปฐมพยาบาลดูแลเสียเวลากันไปอีกทั้งหมดทั้งมวลจะเรียกว่าอาการผิดเดือน ซึ่งเท่าที่ได้พบและสัมผัสมา จะเกิดกับผู้หญิงวัยกลางคนที่พอถามแล้วจึงรู้ว่าหลังคลอดไม่ได้อยู่ไฟ ซึ่งเหตุผลก็ต่างกันออกไปแล้วแต่บริบทของแต่ละคน ที่ต้องยกเอาเรื่องอาการผิดเดือนขึ้นมาเล่านี้ เนื่องด้วยผู้หญิงคนหนึ่ง ในหมู่บ้านหนึ่งที่ฉันเคยไปทำงานอยู่มีอาการผิดเดือนที่หนักและแปลกกว่าทุกเคสที่เคยได้ยินมา เธอกลายเป็นปอบซึ่งมัน ไม่น่าจะเชื่อมถึงกันได้ในทุกกรณี มันเกิดขึ้นตอนที่ฉันไปเป็นแพทย์ประจำหมู่บ้านให้ตำบลหนึ่ง พูดง่ายๆคือ การฝึกงานก่อนจบของนักศึกษาแพทย์นั่นละ ฉันและเพื่อนได้ลงในที่ห่างไกลจากบ้านและความเจริญทั้งหลายที่อยู่กับมันมาตั้งแต่จำความได้ หมอหมอตุ๊กตาช่วยป้าใบด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นที่หน้าสถานีอนามัยประจำหมู่บ้าน จากที่ฟังดูเจ้าตัวตื่นตระหนกร้อนรนขั้นสุด ฉันถลันตัวพุ่งออกไปดูทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพที่เห็นคือ นาง สาววัยรุ่นคนหนึ่งในหมู่บ้านนี้ซึ่งสนิทกับฉันในระดับหนึ่ง ยืนตัวสั่นหน้าซีดน้ำตาคลออยู่ตรงบันไดทางขึ้น เกิดอะไรขึ้นนาง ใครเป็นอะไร เห็นแบบนั้นฉันก็พอจะเดาได้ว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น รีบวิ่งลงกระไดไปหาเด็กสาวจนตัวเองเกือบพลาดตกลงไปคอหัก ป้าป้าไป ป้าไปเป็นอะไรก็ไม่รู้หมอ ตัวสั่นคางฮือๆอย่างเดียวเลย คำพูดของนางทำใจฉันกระตุกว่า เพราะชื่อของหญิงวัยกลางคนที่หล่อนเอ่ยถึงนั้นฉันรู้จักดี แกเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่ฉันเป็นลูกค้าประจำได้ในเวลาเพียงไม่นาน ป้าใบ เป็นอีกคนที่ฉันสนิทสนมด้วย แป๊บนะ หมอไปเอากระเป๋าก่อน ฉันบอกแล้วรีบกลับขึ้นไปด้านบน คว้ากระเป๋าที่มีอุปกรณ์รักษาพยาบาลเบื้องต้นขึ้นสะพาย แล้วตรงดิ่งไปที่ร้านของป้าใบโดยนางเป็นสารถี ไม่ถึงห้านาที เราก็มาถึง ฉันรีบเข้าไปดูอาการป้าทันที พอได้เห็นฉันแทบเป็นลมจับ ป้าแก่ตัวซีดดังคนตาย นอนตัวสั่นคางฮือๆอยู่บนฟู่ มีญาติพี่น้องรายล้อมด้วยความเป็นห่วง ป้าป้าใบเป็นยังไงบ้างนี่หมอนะ ฉันเอ่ยเรียกป้าใบ พร้อมเอามือสัมผัสต้นแขนของแกเบาๆ แล้วก็ต้องรีบชักมือกลับเพราะมันเย็นเฉียบจนน่าใจหาย ถ้าไม่เห็นว่าแกยังตัวสั่นคางฮือๆฉันคงสรุปเอาง่ายๆว่าแกตายแล้ว หมอ ยายใบแกเป็นอะไรหรือหมอ ทำไมเอาแต่สั่นไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบนี้ หมอก็ไม่รู้ค่ะเออ ช่วยแหวกทางออกหน่อยค่ะให้อากาศถ่ายเทสะดวกหน่อย ฉันตอบพร้อมทั้งโบกมือให้คนในบ้านที่เริ่มจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆสลายการชุมนุมก่อนชั่วคราว เนื่องด้วยเกรงว่าผู้ป่วยจะขาดอากาศหายใจเอาเสียก่อนทันจะรักษา ป้าป้าใบ ฉันแตะตัวและเรียกป้าใบอีกครั้ง คราวนี้จากอาการกังวลกลายเป็นหวาดผวาทันควัน เมื่อเจ้าตัว หันควักมาจ้องตาเขม็ง ลากกับโกรธฉันมาสักสิบชาติพร้อมตวาดดังลั่น ออกไป ฉันผงักถอยกูเพราะตกใจสุดขีด และก็ต้องรู้สึกถึงลมอุ่นๆเหม็นๆพัดวูบเข้าหน้า ช่วงวินาทีนั้นมันเกิดอาการมึนๆทื่อๆขึ้นเหมือนคนเมาเหล้า แต่เพียงครู่เดียวก็หายไป ฉันเหลือบมองไปที่ป้าใบ บัดนี้แกไม่สั่นไม่คางแล้ว แต่นอนเบิกตามองฉันอย่างน่ากลัว สายตาของแก ล่ากับสะใจสุขใจ แต่แฝงไปด้วยความมุ่งร้ายให้สัมผัสได้ชัดเจน
เฮ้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 เป็นอะไรไปจ๊ะ มาสิมาจับตัวฉัน เฮ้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 
จู่ๆป้าใบก็เปลี่ยนไป ล่ากับคนไม่ได้ป่วยไข้ ไม่สิไม่เหมือนกับแกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยมากกว่า เมื่อเห็นว่าฉันเอาแต่นั่งนิ่งมองอยู่แบบนั้น ป้าใบ จึงเป็นฝ่ายพุ่งเข้ามาหาฉันแทน ไม่ทันที่ฉันจะได้ป้องกันใดๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากรู้ตัวอีกที ฉันก็นอนราบกับพื้นโดยมีป้าใบ นั่งค่อม และค่อยๆก้มลงมาเลียหน้าฉันจนเลอะเทอะน้ำลายไปหมด เฮ้ยอีใบ มึงทำอะไร ลุงจบผู้เฒ่าซึ่งเป็นคนแถวนั้นลองลั่นเข้ามาล้างตัวป้าใบออกทันทีที่ชายชราแตะตัว ป้าใบกรีดร้องลั่นลากกับเจ็บปวดแสนสาหัส แกดีดตัวถอยห่างจนหลังกระแทกฝาห้องเสียงดังโคม ข้าวของกอบลูกตกกระจายเกลื่อน
ออกไป ออกไป อ้า
แกทั้งไล่ทั้งหวีดร้องแสดงอาการเจ็บปวดและหวาดกลัวออกมาแบบไร้สาเหตุ ลุงจบเลิกคิ้วสูงนิดนึงก็มองมือตัวเอง และมองไปยังป้าใบ ที่กระเถิบหนีไปซุกตัวอยู่มุมห้อง กูว่ามันแปลกๆแล้วนะแบบนี้ ใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ฉันที่ตอนนี้เริ่มตั้งสติได้จึงจะเข้าไปดูอาการของป้าใบ แต่ชาวบ้านที่มุงดูอยู่ก็กันตัวฉันออกมา
อย่าหมอ อีใบ มันไม่ใช่อีใบแล้วตอนนี้ มันถูกสิง ถูกสิงใคร อะไรสิง บ้าแล้วนั่นมันคนป่วย
ฉันเถียงคอเป็นเอ็นเพราะเรื่องผีสางฉันไม่เคยเชื่อ
ใช่ใช่กูเป็นคนไข้ กูไม่ได้ถูกสิง มารักษากูเร็ว
ป้าใบร้องบอกเสียงตื่นพร้อมกับคานหลีเข้ามาหา แต่ก็มีอาการชะงักถอยกลับไปนั่งกอกตาไปมาอยู่ที่เดิม เมื่อลุงจบพุ่งตัวเข้ามาขวางเอาไว้ ใครก็ได้ไปตัดต้นขามาให้กูที ทันทีที่ลุงจบบอกป้าใบก็สะดุ้งโหยงตาเหลือกละล้าละล่ำบอกปากคอสั่นแทบฟังไม่รู้เรื่อง
อย่า อย่า อย่าทำกู อย่าตีกู
นะนี่มันอะไรกันคะจะตีป้าแกทำไม ฉันถามอย่างหัวเสีย รู้สึกหงุดหงิดกับความงมงายของชาวบ้าน แม้หนึ่งในหลายคนที่เชียร์จะเป็นคนที่ฉันรู้จักและสนิทสนมด้วยก็ตาม แต่ที่เห็นอยู่คือ ป้าใบแกกำลังป่วย เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บชนิดใดเท่านั้นเอง มันไม่ได้ป่วยหมอ อีใบมันถูกผีสิง มันถูกปอบสิง ลุงจบบอกขณะนั้นเอง ชาวบ้านก็เข้ามาพร้อมกับต้นข่ายาวประมาณศอกเศษ มาถึงก็ยื่นให้ลุงจบถือไว้ เพียงแค่ได้เห็นป้าใบแสดงอาการหวาดกลัวสุดขีดออกมาอีกครั้ง แกกอกตาไปมามองหาทางหนี แต่ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ถูกดักเอาไว้จนหมด ที่สุดก็ต้องถอยกลับไปนั่งตัวสั่นรอความตายอยู่ที่มุมเดิม ลุงจบท่องคาถาอะไรสักอย่างเสียงก้าว มีการกระแทกเสียงบางจังหวะป้าใบสะดุ้งตาเหลือกไม่ยอมหยุด ใช่ แต่คนป่วยที่มีอาการลนลานเช่นนั้น ขนาดตัวฉันและชาวบ้านคนอื่นๆยังอดใจหายความไม่ได้ กู้ใหญ่เสียงสวดสารพัดคาถาของลุงจบก็เงียบลง พร้อมๆกับที่เจ้าตัว ย่างสามขุมเข้าหา
อย่า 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 ไม่เอา
ป้าใบทั้งร้องทั้งยกมือป้องปิดตัวเองทั้งที่ลุงจบยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ลุงจบไม่มีท่าทีจะเห็นใจเลยแม้แต่น้อย ใช้ต้นขาไล่ตีไปตามเนื้อตามตัวของป้าใบพร้อมท่องคาถาไปด้วย แกไม่ได้หวดรุนแรงอะไรเลยจากที่ฉันเห็น แต่ป้าใบกลับหวีดร้องลั่นบ้าน เสียงร้องของแกสลับกันเป็นเสียงตัวเองบ้างเสียงคนแก่ผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง ยิ่งร้องลุงจบก็ยิ่งตีพร้อมกับกระแทกเสียงท่องคาถาดังขึ้นเรื่อยๆฉันที่ยืนดูอยู่ห่างๆรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องพลานจะเป็นลมเอาดื้อๆ
ออกแล้ว ออกแล้ว ยอมแล้ว
หลบจากประตูเร็ว ป้าใบร้องออกมาลากเสียงยาว พร้อมๆกับที่ลุงจบสั่งให้หนีออกห่างจากประตู ผู้คนที่ยืนออกันอยู่แหวกทางออกโดยอัตโนมัติ วินาทีนั้นเองคนไข้เปลี่ยนอิริยาบถเป็นนั่งชันเข่า แล้วปัสสาวะออกมาเป็นจำนวนมาก แล้วแกก็ล้มภาพไม่ได้สติไปเลย มาดูอาการมันได้แล้วหมอ ลุงจบหันมาบอกฉันด้วยอาการเหนื่อยอ่อน ได้ยินเช่นนั้นฉันจึงรีบเข้าไปทำหน้าที่ตามวิชาชีพที่ร่ำเรียนมา อาการของป้าใบไม่ได้เป็นอะไรมากเกินกว่าร่างกายอ่อนแรงเท่านั้น ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครู่เดียวก็รู้สึกตัว พอถามไถ่อาการและเรื่องราวที่เกิดขึ้น สิ่งที่ป้าใบบอกทำให้ฉันฉงนปนขนลุก แกเล่าว่าตอนบ่ายขณะเก็บร้านอยู่ดีๆก็รู้สึกมีลมหนาวแปลกๆพัดมา พอได้ยินเสียงฟ้าคางมาไกลๆเลยเหมือนจะจับไข้ขึ้นมาทันที กำลังที่จะเข้าบ้านเพื่อหายากินให้ดีขึ้น ก็มีเสียงร้องเรียกจากด้านหลัง
อีหนู พวกเราหิว ขอกินได้ไหม
หันกลับไปดู ก็พบเป็นชายหญิงชราคู่หนึ่ง ยืนยิ้มยิงฟันให้แกอยู่ที่ด้านนอกร้าน แกก็บอกว่าของหมดแล้วร้านปิดแล้ว แต่คนแก่ทั้งสองยังยืนยันว่าหิว แกเห็นใจ เลยบอกว่าจะกินอะไรก็ได้แต่ขอเข้าไปหายากินก่อนป้าเดี๋ยวจะออกมาดูว่ามีอะไรเหลือพอให้ทำอาหารให้กินหรือเปล่า ได้ยินแบบนั้น คนแก่ทั้งคู่ก็หัวเราะเหี้ยมออกมา
ให้กินได้จริงๆหรือ
พวกนั้นถามย้ำป้าใบก็พยักหน้า แล้วจู่ๆทั้งคู่ก็พุ่งเข้าใส่อย่างรวดเร็ว และป้าใบก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยจนกระทั่งตอนนี้ ลุงจบบอกว่าเพราะตอนเป็นสาวคลอดลูกป้าใบไม่ยอมอยู่ไฟ ลมฟ้าลมฝนมา ร่างกายเลยไม่ปกติจิตใจอ่อนแอเพราะร่างกายป่วย ของไม่ดีที่ล่องลอยหิวโหยอยู่แถวนี้เห็นเข้า เลยได้โอกาสเข้าสิงโดยง่าย หากไล่ออกไปไม่ทัน ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันที่ได้ฟังก็ทำอะไรไม่ถูกพูดไม่ออกอยากจะเถียงใจจะขาดแต่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเถียง ก็เมื่อเจ้าตัวเขาบอกแบบนั้น อีกทั้งสิ่งที่เห็น มันก็ไร้ช่องโหว่ในการโต้แย้ง สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือ ยอมรับมันเท่านั้นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ